ค่าไตอยู่ที่ GFR ประมาณ 32 32 33
ค่ะ
เป็นบุคลากรทางการแพทย์
แต่ของหนูเนี่ยไตที่เป็นนะเป็นเพราะเป็นนิ่วที่กรวยไต
อนาน
และหนูก็เป็นความดัน และก็เป็นคนที่ช่วงตอนทำงานตอนนั้นน่ะไม่ค่อยได้กินน้ำไม่ได้ดูแลตัวเอง
อ๋อค่ะ
ก็เข้าไปศึกษาใน Google ดูมั่งเขาก็บอกว่ามันก็มีผลมาเกี่ยวกับยาความดันเหมือนกัน
อืม
ใช่
เกี่ยวโดยตรงค่ะ
ใช่ไหมคะคุณหมอแต่เผอิญน้องในห้องเนี่ยค่าไตเขา7% เขาไปฟอกไตแล้วแต่นี่หนูเลยกลัวก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมและโชคดีที่มาเจอคุณหมอไงหนูก็รีบสั่งเลยนะไม่ลังเลเลยคุณหมอเขาบอกว่าคุณหมอน่ะคุณหมอวิจัย
ค่ะ โอ้โห อ่า ใช่
แล้วก็บอกทุกอย่างหนูก็
ใช่
ค่ะ
ศึกษาของคุณหมอแล้ว
ค่ะ
ก็ยังไปดูวิดีโอที่คุณหมอไปหา
ค่ะ คนไข้
ดูหนูก็เลยเห็นว่าเราขนาดนี้นะเราก็ยังดีกว่าเขาถ้าเรากินเราก็ต้องดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นกลัวมากกลัวในเรื่องของการฟอกไต
อืม ปฏิกิริยาการตอบสนองของร่างกายเราเรารู้สึกยังไงบ้างก่อน
สำหรับตัวหนูเนี่ยนะหนูทานแล้วมันก็ทานง่ายแล้วก็อย่างหนึ่ง
ค่ะ เอาหนึ่งทานง่ายอ้าว
สองถามว่าแข้งขาหนูไม่บวม
ไม่บวมอ้าว
ไม่บวมไม่บวมเพราะว่าหนูกินยาความดันอยู่แล้วความ
ค่ะ อ่า
ดันก็อยู่ ควบคุมได้อยู่ไม่เกิน140 140 145
ความดันคุมอยู่ไม่บวม
ใช่พอหรือว่าเราอายุมากแล้วเนี่ยเรานอนไม่ค่อยหลับบางทีเที่ยงคืนนอนไม่หลับคุณหมอ
คนที่เป็นไตเนี่ยถ้าเราต้องการให้ไตเราฟื้นฟูได้ดีที่สุดนะ
ต้องนอนให้ดี
ต้องนอนให้สนิทเพราะไตเนี่ยหนึ่งชอบความเงียบ ชอบความมืดและถ้ายิ่งหลับได้ลึกหลับได้ยาวเนี่ยสารสำคัญของต่อมหมวกไตเนี่ยจะฟื้นฟูได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพแต่อย่ากินยานอนหลับถ้าเรามีกลิ่นน้ำหอมดีๆเนี่ยเราจะเคลิ้มและเราจะหลับแบบสบายและทุกอย่างจะกลับมาดีถ้าสมมุติว่ามั่นใจในกลิ่นบำบัดปรับพฤติกรรมเนี่ยอาจารย์แนะนำหมากจางเนี่ยมันมีสรรพคุณก็คือเบาสบายหลับและคลายวิตกกังวลซึ่งมันมีงานวิจัยตีพิมพ์แล้วก็รองรับชัดเจนคุณจะคลายความตึงเครียดและหลับสบายคลายวิตกกังวลเพราะฉะนั้นวันนี้เอาลองดู
รองรับชัดเจน
สามีหนูนะเขาจริงๆแล้วนะเขาไม่ค่อยเชื่อทางด้านนี้
อ่า อ่า
แต่ก็เอาวิดีโอของคุณหมอให้ดูว่าคุณหมอเนี่ยไม่ใช่หมอชาวบ้านเขามีการวิจัยที่โรงพยาบาล
อ่า อ่าอ่า อ่า
ใช่
เพราะว่าเขาอยู่โรงพยาบาลตำบลนะคะเขาก็เป็นรักษาคนไข้เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นภรรยาคุณหมอ
และ หนูเห็นเขาเป็นเส้นเลือดขอดด้วยคุณหมอแต่เขายังไม่ไปผ่าหนูบอกว่าเส้นเลือดขอดนี่มันอันตรายเขาก็รู้มันอันตรายเขาบอกยังไม่เป็นอะไร
เออเออ ใช่ อ่า
หนูก็เลยตัดสินใจที่โทรไปในเพจของคุณหมอ
เรียนโบนี่
ก็แนะนำมาใช่2 ขวดเนี่ยหนูก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื้อมาให้เขาเขากินอยู่ทุกวันนะเขาทีแล้วก็ยังเชื่อเรานะคุณหมอ
ชื่นใจจังเลย
ทานเช้าทานเย็นเพราะนั้น3 คนที่บ้าน
อ่าฮะ
ทานของคุณหมอหมดเลย
โอ
ขอบคุ้ณมากเลยค่ะ
ยขอบพระคุณมากเลยนะคะก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ไร้โรคแล้วก็โชคดีแล้วก็มั่นใจในสมุนไพรอ่านแล้วก็ให้มั่นใจนะ
ไร้โรคโชคดี